โอเค ก็คลิปอัปเดตกิจกรรมใหม่ครับ กับสิ่งที่ควรทำช่วงนี้นะ เออ มันจะมีเพิ่ม Monster Fusion ตัวใหม่ ซึ่งผมเพิ่งทำแล้วก็ลงไปเมื่อกี้นะครับ เออ น่าสนใจมากเลย ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับ เออ มีตัวละครที่อัปเดตเข้ามานะครับ สองตัว ห้า ดาวแสงมืดกับ สี่ ดาวธาตุหลัก skill ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดมากๆนะฮะ เออ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาว่ากันถึงกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเช่นกันนะครับ ก็ไม่แย่ไม่แพ้ไปกับกันเลยนะ เป็นกิจกรรมแจกคัมภีร์ เอส ดับเบิลยู ซี ครับ เออ ก็น่าจะแจกใบเดียวแหละเนาะ ตามสไตล์เกมครับ เขาคงไม่แจกอะไรเยอะหรอกมั้งนะ เออ รายละเอียดก็ระยะเวลาจะเป็น สิบหก ตุเอ้ย ยี่สิบหก ตุลานะครับ ถึง สิบสอง พฤศจิกายน มีเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ปะเออ ประมาณนั้นเนาะ สองถึงสาม สัปดาห์เลยแหละนะครับสำหรับวิธีการรับก็คือใช้พลังงานเล่นหลุมมิติเล่น Arena World Arena ก็คือเล่นได้เลยครับทุกคอนเทนต์ก็ได้รับแต้มหมดนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก จะมีแต้มโบนัสนะฮะ คือไปเยี่ยมชม Summoners War ช่อง kitting จี แซด Channel ทุยช่อง Summoners War eSport นะครับ ได้ร้อยแต้มเลยนะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมทายผล เอส ดับเบิลยู ซี รอบ World Final ได้ สองร้อย แต้ม อันนี้ถ้าใครเป็นสายเชียร์เนี่ยก็น่าจะได้กันอยู่แล้วเนาะเออแล้วก็จะมีอีโมจิ Beast Rider นะครับ ได้รับด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ กดรับอีโมจิมาก็ได้แต้มด้วย เอ๊ะ ยังไงกันสิ ได้ทั้งอีโมจิได้ทั้งแต้ม ไม่มีอะไรเสียเลยนะ ไอ้วิธีนี้เนี่ย นะฮะ แล้วก็รับรางวัลจำนวนผู้ชม อ๋อ ถ้าเกิดมีคนไปชมเยอะก็ได้แต้มเยอะเนาะ แล้วก็จะมีเปลี่ยน skin วิหารในความปรารถนาด้วยครับ โอ้ น่าสนใจนะอ่ะกิจกรรมหนึ่งคิดว่าคงต้องมากดทุกวันเนาะ ก็คือถ้าทำแต้มถึงจะได้มานาไปฟรีๆเลย สองแสน แล้วก็พลังงาน หนึ่งร้อย หน่วยนะฮะ ก็ต้องมากดรับทุกวันเนาะ แล้วก็กิจกรรมที่สองอ่ะนี่ก็ไล่ทำไปนะครับ ตามแต้มที่ได้ยิ่งทำไวยิ่งได้ไวนะแต่ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นหรอกเนาะ มันค่อยๆทำได้อยู่แล้วนะฮะกิจกรรมอยู่ตั้ง สองถึงสาม สัปดาห์ อย่างแรกเลยก็เป็น booster นะ ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยกดหรอกฮะนะ แล้วก็ หนึ่งพัน แต้มได้พลังงานเฉยๆ นี่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะฮะ ได้อีโมจิ Beast Rider นะครับ สองพัน แต้มได้คัมภีร์เวทมนต์กับเหรียญโบราณนะฮะ สามพัน แต้มได้อีโมจิ Beast Rider แล้วก็คัมภีร์ครับ อืม ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรนะฮะ สี่พัน เป็นคริสตัลร้อยห้าสิบ อ่า ห้าพัน อีโมจิ Beast Rider ก็คือจะมี อ่า ส่วนมากจะเป็นอีโมจิ Beast Rider เนาะ เออ ใครชอบก็อย่าลืมไปรับกันนะฮะ หกพันห้าร้อย คัมภีร์ เอส ดับเบิลยู ซี หนึ่งม้วนด้วยกันนะ อุ้ย monster ห้าดาวที่คุณต้องการนะ อยู่ใน scroll เอส ดับเบิลยู ซี scroll นี้แล้วนะฮะ ส่วนไอ้แปดพันเนี่ยผมงงจังอะไรเนี่ย เขาพิมพ์ผิดปะอะไรเนี่ย scroll ส้มสองม้วน อ่า มัน มัน มันคือ scroll แสงมืดหรือเปล่าฮะ คืออะไรกันซิแปดพันแต้มสุดท้าย scroll ส้มสองม้วน เอ๊ะ น่าจะ แปลผิดแน่ๆเลย กิจกรรมสามนะครับ รับพลังงาน สองร้อยห้าสิบ แต้มหลังจากอ๋อคือทำได้เกินมาแล้วก็ จะได้พลังงานนะครับผม อ่าคัมภีร์ เอส ดับเบิลยู ซี คืออะไรก็คือคัมภีร์ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ก็เลือกตัวที่ไม่มีแล้วก็ตัวที่ต้องการนะฮะอ่านี่จะเป็นอีโมจิ Beast Rider นะครับ ทั้งหกประเภทก็ดูดีนะ เออแต่ก็จะไม่ได้มีอีโมจิไหนที่มัน จะดูกวนตวงติงเป็นพิเศษนะครับ เออ แบบกดไปปุ๊บแล้วอีกฝั่งหัวร้อนอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะ <laughs> ก็ลองดูกันนะครับไม่ไม่ค่อยมีหน้าตาตวงติงเท่าไหร่มีแต่แบบหน้าตาน่ารักน่ารักนะครับ เออ แล้วก็ จะมีหมายเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ากันตรงๆจากใจ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรหวือหวาเนาะเออก็เอาตามกันเนื้อผ้าเลย ถ้าเกิดว่ามีแค่นี้ตลอดสามสัปดาห์เนี่ยผมก็ค่อนข้างน้อยๆนะ ก็คาดหวังว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับ เออ แต่ก็ มันก็จะมีมอนฟิวชั่นให้เราฟิวอะเนาะเออ แต่มันก็ไม่ได้อะไรพิเศษนะ ผมเดานะ มันน่าจะมีกิจกรรมที่อ่า เกี่ยวกับการฟิวชั่นด้วยแน่เลย เพราะว่ามันมีมอนฟิวชั่นใหม่มา มันน่าจะมีกิจกรรมมากกว่านี้ครับ เออ นี่ก็ต้องรอเกมกันต่อไปเนาะ เออ มากันในส่วนของหัวข้อที่ว่าสิ่งที่ควรทำช่วงนี้นะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะให้ความสำคัญมากเลย ก็คือเป็นกิจกรรม Booster Fever ตรงนี้ครับ ก็คือมันก็มีกิจกรรมอื่นอีกนะ แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ถ้ามีคริสตัลเหลือ Energy เหลือนะครับ อยากให้ all in เลยนะครับ all in แบบเหลือศูนย์ได้เลยยิ่งดี มันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสุดยอดมากๆอ่ะ เป็นหนึ่งในไม่กี่ทุยเป็นหนึ่งในไม่กี่กิจกรรมที่มันช่วยพัฒนา ไอ ดี ให้เติบโตได้จริงๆนะครับ ไอ ดี เด็กก็จะแบบเติบโตเร็ว ไอ ดี ที่เติบเติบโตอยู่แล้วก็จะเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะครับ มี rune มีอะไรนะครับ ด้วยความที่ไอ้ booster อันนี้เนี่ย มันได้เรื่อยๆเลยฮะ คือซื้อก็ซื้อนะครับ แค่เท่าไหร่เอง ยี่สิบ จี้ เอ้ย ยี่สิบ แต้ม มันค่อนข้างเนี่ยแค่ ยี่สิบ เองคือถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับนะฮะ ก็คือโอกาสได้ rune ที่ต้องการมันเยอะขึ้น แม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ เป็น rate ที่แบบดีมากๆอ่ะ มันไม่ไม่ใช่แบบ rate เกลือเลยอ่ะ หินมโนเอยอย่าง rate การเปิดกาชาหน้าตู้เอยเนี่ยมันมันค่อนข้าง มโนแล้ว <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ คือผมค่อนข้างแปลกใจนะ ว่าเกมเขาไม่ได้ ลงรอยเดิมอ่ะ เอออันเนี้ยค่อนข้างถือว่า practical คือใช้งานได้จริง เป็น raid ที่ใช้งานได้จริงอ่ะ มันได้ rune ที่โอเค ในดันดันนึงอ่ะ เราจะต้องการอยู่แค่ไม่กี่ rune หรอกฮะ เออ โดยเฉพาะดันมังกรเนี่ย เราต้องการแค่ extra turn เท่านั้นแหละ ส่วนที่เหลือมันก็จะพอมี rune ที่ดีๆบ้าง แต่หลักๆ แล้วเราจะเอา extra turn แล้วด้วยความที่ extra turn มันใช้ สี่ ชิ้นน่ะ พูดถึงประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเลยครับ อย่างก่อนหน้านี้ผมลงแต่ Necro หา rune red ฮะ เพราะว่า ผมลงใช้ทีมลง บี สิบสอง หรือว่า Abyssal Hard เนี่ย มัน เสียเวลานานแล้วมันก็ไม่ค่อยผ่าน เออ แต่ว่าพอได้ทำ Necro เรื่อยๆ จนตอนนี้ผมก็ไม่ต้องโยก rune และ ผมพอที่จะมี rune ฟาร์ม ได้ค่อนข้างโหดแล้ว ด้วยความที่มาฟาร์มจากกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ ไอ ทีมที่ผมมองว่าใช้เอ่อใช้ทรัพยากรเยอะมากก็คือทีมนี้เนาะเนี่ยมันใช้ status ค่อนข้างสูงนะฮะเนี่ย คือก็คือฟาร์มจากไอกิจกรรมตรงนี้นี่แหละ มันได้มาใส่ให้นะครับ เนี่ยก็เอามาใส่ให้ได้ เนาะเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ ถ้าใครที่แบบอยากจะลง Abyssal Hard ให้ผ่าน ด้วยทีมที่ค่อนข้างไวครับเอออย่างทีมนี้มันไวเนาะสามสิบวิอะไรงี้เนาะเออแต่อย่างมังกรผมยังทำไม่ได้นะครับเออยังไม่ได้ทำเลย ที่เขาใช้ไอ้จอมมารสัตราวุธธาตุน้ำอะไรเงี้ยเออยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยฟาร์มทีมนี้ไปก่อน ก็ประมาณห้าสิบวิถึงหนึ่งนาทีก็พอได้ ส่วน Necro ก็ ยังไม่ไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนที่เร็วกว่านี้ไหมนะ แต่โดยรวมก็คือ ก็มี rune red ใส่ให้ทุกตัวแล้ว ไม่ต้องโยกลงโยก rune ให้เหนื่อยนะ ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับดันนี้ก็คือเหมาะมากเป็นกิจกรรมที่อยากให้ทุกคน all in เลยนะ อย่างตอนนี้ผมมีคริสตัลเนี่ยผมก็กะจะฟาร์มแต่ rune ครับ ก็คือยังไม่ต้องฟาร์มอะไรเลยนะ คือถ้าเกิดแบบคุณอยากจะปั้นมอนสเตอร์ monster ตัวไหนขึ้นมาเนี่ย ให้อดใจไว้ก่อนครับนะรอให้กิจกรรมนี้จบก่อนแล้วถึงค่อยเก็บคริสตัลมาปั้นตัวละครตัวละครเนาะเออผมก็พลาดเหมือนกันนะ ผมเผลอไปปั้นตัวละครเพราะอยากจะปั้นอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วไม่ควรเลยฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะทำให้เสียคริสตัลเสียไอ สายฟ้าตรงเนี้ย อยากจะให้คุณ all in ที่การฟาร์มไอ้นี่เลยครับ เออนะ อยากจะให้ all in เลยจริงๆ เพราะว่ากิจกรรมมันโคตรดีเอาโหลดอะไรเนี่ย กลับมาใหม่ ก็ต่อจากเมื่อกี้เนาะไอ้แต้มพวกเนี้ย ผมจะ all in เลยครับ มีเท่าไหร่จะพยายามฟาร์มให้ได้หมด แล้วพอหลังจากกิจกรรมนี้จบอะเออเดี๋ยวผมจะค่อยๆเก็บจี้และเก็บแต้มแล้วทำอย่างอื่น นะครับ ก็เดี๋ยวจะเพลาๆเรื่องการฟาร์มไอ้ ไอ้ rune ลง แต่อย่างตอนเนี้ยมันโคตรคุ้มอ่ะ โคตรคุ้มที่จะฟาร์มมากก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนหยุดอย่างอื่นครับ แล้วฟาร์มแต่ rune เลยนะ เออไอแต่ rune มิติก็ต้องเก็บนะ <laughs> อย่าให้มันเต็ม เออ มันคนละ มันใช้คนละจี้กันอยู่แล้วเนาะ จะมีดันแดนวิญญาณครับ ที่ผมก็ฟาร์มเหมือนกันครับ ผมฟาร์มอยู่ช่วงนึง แล้วก็ได้ rune ไฟมาใส่ได้ละ เออ อย่างไอตัว dungeon ป้อมยักษ์เมื่อกี้อาจจะมี rune ตัวนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่สิ เป็น rune การูด้านี่ผมใส่ไฟ เออ ก็คือก็ฟาร์มจากดันนั้นนั่นแหละ แล้วเอามาใส่นะครับ เออ แล้วก็จะมีตัว support หลาย ๆ ตัว เออ ตัวลง บี เจ ไฟว์ ก็ใช้เนาะ เออ ตัวต่างๆ นานา ก็แนะนำเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปั้นทีมลงดันที่มันขั้นสูงอ่ะ ก็คือทีมที่มันเป็น Abyssal แล้วก็เวลาลงไวๆ ก็อยากจะแนะนำให้ลงเลสไปก่อนนะครับ คือหาเลสเลย อ่า แต่เวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ เออ <laughs> อ่า แล้วก็โถวิญญาณนะฮะ ก็ฟาร์มไฟนะครับ ฟาร์มสองดันนี้ไป เพราะว่าไอ้ดันพวกนี้มันต้องการตัว damage เนาะ rune ตัว damage ต้องแน่นมากๆ การมีเลสเนี่ย โอ้โห โคตรดีเลยฮะ แต่ถ้าเกิดใครมีทีมอยู่แล้ว พอฟาร์มได้อยู่แล้ว หรือว่าไม่อยากจะอัปเกรดไป บี สิบสอง อ่ะ ฟาร์มแค่ บี สิบ ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะแนะนำให้คุณมาฟาร์มเป็น golem เอ๊ะ ฟาร์มเป็นถ้ำมังกรแทน เพราะว่าโอ้โห rune extra turn จากถ้ำมังกรเนี่ย เอ่อใช้ได้เยอะมาก โดยเฉพาะใน อาร์ ที เอ เนาะ เออ ตีต่างไว้ เพราะถ้าเกิดลงดันน่ะ มันจะไป necro ลงอาหารเลสซะมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้จะโฟกัสที่การลงดันและจะโฟกัสที่ อาร์ ที เอ ก็แนะนำเป็น Extra Turn ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอยู่นะครับ เป็นช่วง phase สุดท้ายของกิจกรรมเนี่ย ผมจะมา all in ที่ Extra Turn เนาะ เออ เพราะว่าเนี่ยผมลองทำทีม อาร์ ที เอ ดูแล้ว ผมว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวมันขาด rune Extra Turn ว่ะ เออ อย่างอีฟิตไฟอ่ะตอนนี้ผมไม่เป็นตัวหลักเลย แต่ rune มันยังไม่ค่อยได้เรื่องเลยฮะ มันเป็นตัวละครที่ต้องใส่ rune Extra Turn แล้วก็ต้องแบบ bruiser หน่อย ๆ มีทุกค่าแน่น ๆ อะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยพยายามจะฟาร์ม Extra Turn นะ อ่ะดูอิดมืด คือผมลองหลายสายแล้ว ผมพบว่าถ้าจะให้แน่น ผมพบว่ามันจะต้อง cri rate ร้อยแล้วก็มี cri dam อย่างช่องสี่เนี่ย เออ ผมว่าหลาย ๆ ตัวเนาะ ไม่ใช่หลาย ๆ ตัวสิ ตัวละครที่แบบ bruiser เก่ง ๆ อ่ะ อย่างเอ่อคานาว หรือว่าไอใบสันไฟมันก็ต้องการใส่ตัวนี้เป็น cri dam อะเนาะ เออ ถ้าเกิดใส่ cri dam อ่ะ มันจะต้องแน่นมาก ให้แบบช่องอื่นมี cri rate สูงๆ เออ แล้วก็มีแม่นยำ มีเลือด มี def มี L มีทุกค่า แล้วมันต้องใส่ extra turn ด้วย เออ ก็เลยคิดว่า extra turn เนี่ย ค่อนข้างโอเคที่จะฟาร์มนะครับ มันใส่ให้ได้หลาย ๆ ตัว แล้วก็หลาย ๆ ตัวที่ใส่อ่ะมันต้องแน่นนะฮะผมก็แนะนำเลยว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะสู้กับคนแล้วเนี่ย ก็ฟาร์มเลยครับทำมังกร extra turn รัวๆนะฮะ อย่างเวลาปกติอ่ะ มันฟาร์มสิบรอบเนี่ย โอ้โห ได้ rune extra turn rune สอง rune นี่ก็แบบถือว่าหรูแล้วอ่ะเออแต่กิจกรรมเนี้ยเออดีมากจริงๆนะมันโอกาสได้มันเป็น rate ที่โอเคอ่ะมันไม่ใช่ rate มโนอ่ะอันนี้คือผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวจะรีบๆทำแล้วลงเนาะตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่เอ่ยอีกห้าวันนะครับก็ ถ้าใครไม่รู้แล้วเพิ่งมารู้เนี่ยก็อยากอยากให้รีบมา all in กันเลยนะครับฟาร์ม ค่อนข้างที่จะโอเคส่วนอย่างอื่นมันก็ดีอยู่แล้วเนาะก็ลองลองดูกันนะครับไอ้เนี้ยสิบอันเนี่ยก็ดีมากอย่าลืมมาฟาร์มแต่ ผมอยากจะบอกไหมไอ้ผมรีทุกอันทุกสัปดาห์ไม่มีการรีไหนที่ใช้ได้สัก rune เลยฮะ คือแบบโอ้โหรี rune เกมนี้มันเกลือมากคือรีมาก็มีแต่ค่าแฟด รีพอลงค่าดีมันก็ลงต่ำคือคือแบบอะไรกันครับเนี่ยคือโคตรมโนอ่ะอันเนี้ยแต่ว่าก็ยังอย่างน้อยก็ต้องทำครับเพื่อที่ว่าได้โอกาสเนาะคือผมเกลือแต่ว่าผมว่ามีหลายๆคนที่ไม่เกลือนะเออมันก็หลักการคล้ายๆกับหินรีรูนนั่นแหละโอ้ถ้าจะต้องซื้อมารีเนี่ยคงแบบหัวร้อนมากแน่ๆฮะ มันโคตรเกลือเอออ่ะส่วนอันนี้ก็พยายามหาที่มันเป็น สีแดงนี่เนาะเพราะมันได้ค่า status ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะส่วนพูดถึงตรงนี้สักหน่อยก็คือมันเป็นส่วนสุดท้ายในวันสุดท้ายที่ถ้าเกิดว่าแต้มเหลือก็ต้องมาแลกเนาะเพราะมันเป็นจุดสุดท้ายละ อันนี้ถ้าเกิดจะให้คุ้มสุดก็คงจะเป็นไอ้พวกนี้แหละเนาะไอ้ด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณอยากได้ rune อะไรนะครับที่ถ้าโอเคสุดก็คงจะเป็นสีแดงก็คือไปรี extra turn อ่าหรือว่าจะเป็น fight นะครับก็คือด้านขวาสุดไปรี fight ได้ ถ้าเกิดเป็นสีม่วงก็อาจจะรีวิวถ้าเกิดเล่น อาร์ ที เอ นะครับหรือถ้าเกิดจะลงด่านก็รีเป็นเลสมาเนาะส่วนสีเขียวแน่นอนก็ต้องเป็น swift เนาะเออหรือจะ stun ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่น่าจะต้อง swift แหละอาจก็อาจจะต้องรีสลับสลับกันนะครับเพราะมันก็ต้องใช้เอนี้ด้วยนะไอหินสีเทาเนี่ย เอออาจจะต้องครึ่งครึ่งเลยมั้งเออมันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้ไม่ได้เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนอันนี้ก็ไม่แนะนำที่สุดเลยครับใครอย่าหาเอามาใช้นะ <laughs> ส่วนถ้าพูดถึงสิ่งที่ผมจะรีอ่ะเอาจริงๆผมอาจจะเลือกซื้อมานานะเออผมลองคำนวณแล้วมานาได้เกิน สิบเอ็ม อ่ะได้สิบหกล้านครับ <laughs> โอ้ คือโอ้โคตรเยอะเลยเอาจริงผมอาจจะเลือกซื้ออันนี้แหละเพราะว่าอย่างที่ผมคิดไว้อ่ะว่าหลังจากจบกิจกรรมเนี้ยผมจะเก็บแต้มเก็บจี้เก็บคริสตัลไว้แล้วก็ให้มันเยอะๆเพื่อที่จะเอาไป fusion monster ซึ่งถ้าเกิดจะทำแบบนั้นมันต้องใช้เงินเยอะครับแล้ว เงินผมมีอยู่เท่านี้เนาะเออผมอาจจะเลือกซื้ออันนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูวันสุดท้ายก่อนว่าผมฟาร์มแล้วเงินยังไงมันพอรับได้ไหม เออแต่เอาจริงๆหลักหลักๆแล้วถ้าเกิดเอาคุ้มค่ายังไงก็ต้องเอาพวก เอาเอา rune นะเนาะมันค่อนข้างดีสุดอยู่ละ อ่ะเพราะเงินมันหาได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครสายรีบนะฮะ อาจจะต้องเลือก mana เนาะเออถ้าเกิดว่าคุณ mana ไม่พอนะครับเออประมาณนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่ควรทำในช่วงนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหลักๆกิจกรรมนี้มันก็มีกิจกรรมอื่นด้วยเนาะแต่มันก็เฉยๆนะมันก็แจกแล้วแจกเลยมันไม่ได้เทพมากเท่าไอ้กิจกรรมเมื่อกี้โอ้โหไอ้กิจกรรมเนี้ยโคตรดีเลยหาไม่ได้ง่ายๆนะ แล้วไม่แน่ใจว่าพอกิจกรรมนี้จบไปอ่ะมันจะมีกิจกรรมไหนที่ ระดับเดียวกันมาแทนที่อีกหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนนะถึงจะมีกิจกรรมแบบนี้มานะ เออก็ คาดหวังว่าจะมีอะไรแบบนี้มาอีกนะครับ <laughs> เอออยากขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ยังไงก็ ดีใจนะครับโอเคสำหรับนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับติดตามต่อได้ใน kitting gz Channel